เอานามายืนข้างพี่ด้วยดิ 1 2 3
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องมานีมีมานา เราอยู่ที่นกฮูกสเก็ตปาร์ค
อยู่ตรงไหนน่ะนกฮูกสเก็ตปาร์คชี้สิ โอเค ป่ะวันนี้เรามาครั้งแรกเปล่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยอ่ะป่ะ ตอนลงนี่มันจะต้องเป็นทางสไลด์ลงนะ มานี่สไลด์ลงไปแล้ว โอเค ไป ทางนี้ดิ
ทางนี้
เราจะต้องวิ่งผ่านตลาดนะ
ถึงแล้ว
ไปถึงแล้วก็เข้าดิ
เข้าตรงไหนอ่ะ
นี่ไง เข้าไปเลย
เข้า อยากเล่นตรงนี้
เราจะเล่นตรงไหนก่อนดีอ่ะ
ไม่เคยมา มันจะเล่นที่ไหน
โอ้มีคนขี่จักรยานด้วย
ตรงนู้นนะ
ไหน
ไม่รู้มันเริ่มตรงไหน
ตรงไหนก็ได้หมดอ่ะ ขึ้นมาตรงนี้มา
ช่วงนี้ทำก่อนดิ
ขึ้นตรงนี้ เออ ขึ้นไปเลย จะลงไหนกันก่อนดี
มีนอนข้างล่าง
อันนี้ดีกว่าง่ายๆ
นี่เหรอ
เนี่ยอันนี้ง่ายๆป่ะ
อันนี้
เออป่ะ อ่ะมานี้ลงไปก่อน
ลงไปก่อน ลงไปก่อนเลย
เอามานะลง
ว่ะ
โอ้ย ว้าวไป โอ้โหมีที่เล่นเยอะเลยตรงนี้ จิ๋ววิ่งตามจิ๋ววิ่งตามโอ้ยขึ้นเนินแล้ว ฮึบ โอ้ย โอ้ย ขึ้นมาได้แล้วเป็นไงบ้าง
เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
ไปอันที่ยากบ้าง
เร็วเร็ว
อันเนี้ย พี่มณีนำ ไป
จะดับ
โอ้ย ไปตรงอื่นบ้างดีกว่า ตรงนู้นบ้างอ่ะ ตรงนู้นอ่ะตรงนู้นก็มี วิ่งขึ้นไปเลยนู่นน่ะ
แล้วมันเข้าทางไหนกันเนี่ย
นี่ตรงนี้ดิ
ทางนี้
เออ
ให้พี่เรียนนำก่อนไม่ พี่นำก่อนเดี๋ยวพ่อนำก่อน
เขาวิ่งไปได้เลยไม่เห็นจะต้องนำเลย
อ๋อนี่
เล่นได้หมดอ่ะ
จริงด้วย
วิ่งขึ้นไปเลยดิ วิ่งขึ้นไหวป่าวะ สูงว่ะ
ไปตรงไหนที่มันง่ายๆก่อน
ได้ เออเนี้ยได้เลยเนี่ย ไปนะไป
สวย
สวยป่ะ
สวยแต่น่ากลัวนะ
ไปเลย
ทางนั้น
เนี่ยลงนี้เลย
หนูกลัวตา พี่มันนีนำก่อนดูหนูนำก่อนดู
โอ้ สนามใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้ยตรงนู้นก็มี หลายสนามมากเลยที่เนี่ย
เอาตรงนี้ให้ยอดก่อน
อ้าวมานี่ไปมานี่มานาลงไปเลยพร้อมกันพี่น้อง โอ้โห พ่อก็กลัวว่ะ โอ้โห เนินสูง โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอ้ยมาแล้ว โอ้ไปไงวะเนี่ย โอ้โห
ยากค่ะ
เออว่ะ โอ้ย มันสูงเกินไป เอาไป โอ้พี่ก็ไปทางโค้ง โอ้ โอ้มันสไลด์จริงๆไอ้ที่นี่ มันสไลเดอร์จริงๆอ่ะจิ๋ว
จริงด้วย
เอ้ยไปแล้ว โอ้ ตีโค้ง
ตรงนี้น่าจะง่าย
โอ้ย โหดมาก
แต่มันยากเลย
โหดมาก โอ้ย
เพื่อขอ
โหดมาก มันโหดมาก
ที่ทำให้เรา
มันโหดเกินไป
อันนี้พ่ออีกแล้ว
เฮ้ย
ยิ่งไม่อยากทำนะคะ
ไปไหนกันต่อเนี่ยเราอ่ะ
เล่นมาไม่เคยเจอแบบนี้เลย ใช่ปวดหลัง
เป็นไงบ้างที่นี่
เหนื่อย
เหนื่อยนะโอ้โหแต่มันใหญ่มากนะ
เหนื่อยแล้วก็ใหญ่
แล้วเป็นไงสไลเดอร์โค้งมันเป็นไงบ้าง เจ๋งอ่ะ
จริงโอ้ยโอ้ยมานะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ่ะไป
ทางไหนต่อ ทางนี้นะ
เออ
ทางนี้ ทางนี้ไปแล้วนี่
ไปอีกได้
แต่หนูว่ามันโหด
มันโหดเกิน มันโหดเกิน
มันโหดมากเลย
ขึ้นไปเลยดิ พอขึ้นแล้ว
ก็ลองที่ได้ก่อน
พอขึ้นแล้ว โอ้
โอ้
มันโหดร้ายจริงๆเออ
ขนาดนี้มันโหด มันโหด
เอาไป
หรือป้าจะ
เอ้ยเกือบแล้วเอา พี่ล้มไปแล้วหนึ่งคนอ่ะน้อง ลุย โอ้โหน้องไตโอ้โหน้องท่าดีกว่าพี่ว่ะ น้องมันท่าสวยอ่ะ อ่ะพี่แก้ตัว ให้พี่แก้ตัวพี่แก้ตัว ดูพี่ใหม่ดูพี่ใหม่ดู
เสียวถอย
หลบพี่ไป ดู โอ้โหพี่เอาขึ้นไปยืนได้แล้วแล้วเขาจะลงมาอีกครั้งหนึ่ง ดู โอ้โหแล้วเขาจะขึ้นไปอีก โอ้โหสุดยอดอ่ะจิ๋วบ้าง พี่ทำได้จิ๋วทำได้ด้วย ไป
แป๊บสิ
แป๊บซี่หรือโค้ก โอ้ขึ้น โอ้โหจิ๋วมันก็ทำได้อ่ะ ทั้งพี่น้องเราขึ้นพร้อมกันเลยลงมาบ้านไปลง ไป โอ้สุดยอดลงมา ลุกขึ้นแล้วลงมา ลง ลงพี่ไปแล้ว น้องเอ้ยฮึบ สุดยอดมาก ไป ไป อ้าว อะไรวะ เอาใหม่อีกรอบเลย ไปไปไป ไปซ่อมเลยไปซ่อม เอาใหม่ เอามา สไลด์เอาวิ่ง ลง โอ้